ผมคิดว่าประเทศไทยของเราโชคดี ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสถาบันที่หลอมรวมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ น่าเสียดายว่า ในระยะหลัง มีคนจำนวนหนึ่ง ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นถูกดึงลงมาสู่ความขัดแย้งทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการที่มีกลุ่มบุคคล ที่ได้ละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือกระทำความผิดต่อความมั่นคงโดยมุ่งไปที่สถาบันพระมหากษัตริย์ หรือมีความพยายามในการที่จะดึงสถาบันลงมาสู่ความขัดแย้งในทางการเมือง ผมคิดว่าการที่เราจะทำให้สังคมไทยมีความเป็นปกติสุขได้นั้น พวกเราทุกคนมีภาระหน้าที่ที่จะช่วยกันครับ ไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นถูกดึงลงมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แผนหรือกระบวนการของการปรองดองนั้นก็คือทุกฝ่าย จะต้องมาร่วมกันทำงานครับ ร่วมกันทำงานเพื่อที่จะเทิดทูนเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ได้ทรงอุทิศพระวรกาย และ เวลา แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนและพระราชทานแนวพระราชดำริที่ทรงคุณค่ายิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้รักสามัคคี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ปรัชญาของความพอเพียง ผมอยากเชิญชวนทุกฝ่ายครับ มาช่วยกันทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ มาช่วยกัน ดูแลมิให้มีสื่อใด จาบจ้วงหรือละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ช่วยกันทำงานทุกฝ่าย เพื่อไม่ให้เรื่องนี้ถูกดึงเข้ามาสู่ประเด็นของความขัดแย้งทางการเมือง
อาจารย์เสรีครับอาจารย์จะคลายปมนี้อย่างไร
พี่ว่าท่านนายกท่านพูดพี่ฟังได้นะ ดีกว่านักวิชาการบางคน คือท่านนายกพูดว่าการดึงมาหมายการว่าการไปจับจ้วงล่วงละเมิด
ครับ
การไปดึงพระองค์ท่านเข้ามาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ซึ่งถ้าจะพี่จะพูดเป็นรูปธรรมก็อย่างเช่นการไปให้ท่านลงมาพระราชทานอภัยโทษ หรือว่าให้ท่านทรงมีพระเมตตาในการที่จะมายุติ
ขอเข้าเฝ้า
อะไรทำนองเหล่านั้นนะฮะ ซึ่งนายกพูดเนี่ยเราฟังแล้วเราตีความได้อย่างนั้น แต่นักวิชาการบางคนเขาจะพูดเหมือนคล้ายๆกับว่าคนที่รู้เรื่องว่ามีคนจาบจ้วงล่วงละเมิด แล้วก็เอามาแจ้งให้ประชาชนทราบ ว่านี่นะมีกระบวนการเหล่านี้มีขบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมันไม่เหมาะสมเนี่ย เขาด่าคนพวกนั้นด้วยนะ
อืม
เขาด่าว่าพวกนี้แหละ
อืม
เอาพระมหากษัตริย์มาหากินทางการเมือง มาเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อที่จะทำร้ายฝ่ายตรงข้าม เจิมศักดิ์ถามจริงๆพวกเราที่จงรักภักดีเนี่ยอยู่ดีๆถ้าเกิดไม่มีใครจับช่วงล่วงละเมิดพระองค์ท่านเนี่ย เราจะไปพูดถึงพระองค์ท่านให้มันเป็นเรื่องเป็นปัญหาขึ้นมาทำไม
อืม
นอกจากยกมือท่วมหัวบูชาท่านเท่านั้น
ครับ
แต่เราไม่เคยจะบอกทำไมพระองค์ไม่อย่างนั้นทำไมพระองค์ไม่อย่างนี้เราไม่เคยเอาสิ่งเหล่านี้มาพูด
อืม
แต่เมื่อไหร่เรามาพูดก็ตามก็เป็นเพราะว่าเราเห็นเว็บไซต์
ครับ
เราเห็นโปสเตอร์
เราเห็น Voice of ทักษิณ
เราเห็นนิตยสาร
Voice of ทักษิณ
นิสารวัดไว้รับทักษิณ
ครับ
เราได้ฟังคลิป
อืม
ในการ พูดจากันบนเวทีสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้เราอดไม่ได้ที่จะต้องบอกเฮ้ย ทำกันถึงขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม
นี่ประเทศไทยที่มีพระมหากษัตริย์ซึ่งมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ครับ
เราต้องเอามาพูด ซึ่งนายกเนี่ยท่านพูดเนี่ยท่านพูดถึงฝ่ายล่วงละเมิด
อืม
แต่ถ้าเป็นนักวิชาการนักวิชาเกินบางคนนี่นะเขาจะหมายความว่า
อืม
เฮ้ยไม่ต้องเอามาพูดเลย ซึ่งตรงนั้นก็แปลว่า ถ้าฝ่ายนู้นด่า ฝ่ายเราก็ไม่ควรต้องมาแจ้ง
ตอนอาจารย์เสรีเชื่อว่า พวกที่กลุ่มเสื้อแดงนี่ล่วงละเมิดจริง
พี่ก็ไม่ใช่คนหูบุญหนวกตาบอดนะ
อืม
ถามว่าพี่ได้ฟังคลิปที่ พูดจากันบนเวทีไหม
อืม
ก็ได้ฟัง
แล้วขณะเดียวกันบนเวทีที่หน้ารัฐสภาเคยเห็นไหมมีพระบรมฉายาลักษณ์แล้วไปเขียนข้างล่างว่าอภิสิทธิ์ชน
เคย เห็น
เคยเห็นใช่ไหม
พี่เห็นหมดละไม่ว่าจะเป็นใช้สัตว์เลื้อยคลานใส่เพชรใส่พลอยอะไรต่างๆพี่เห็นหมดสิ่งเหล่านั้น
อืม
ซึ่งสิ่งที่เขากระทำเหล่านี้มันชัดเจนแล้วจะให้พวกเราที่จงรักภักดีเนี่ยนั่งเฉยๆเหรอถามจริงๆถามนักวิชาการเหล่านั้นน่ะ ที่เวลาเราพูดทีไรเขาบอกว่าเราดึงพระมหากษัตริย์ลงมาเราดึงสถาบันลงมาบอกไม่ใช่ฉันไม่เคยดึงลงมาฉันยกเทิดทูนเอาไว้แต่ฉันทนไม่ได้ที่ไอ้คนเหล่านั้นล่วงละเมิด
อาจารย์เห็นอย่างไรว่ามีคนเชื่อว่าผู้ชุมนุมเสื้อแดงส่วนมากเนี่ยจงรักภักดีแต่ไม่มั่นใจว่าแกนนำทั้งหมดนั้นจะจงรักภักดี
พี่เชื่อว่าคนที่มาด้วยบริสุทธิ์ใจ ด้วยการเชื่อว่าเป็นการมาแสวงหาประชาธิปไตยและยุติธรรม
อืม
นะฮะ 99.99 จงรักภักดี
อืม อืม
แต่แกนนำเราก็รู้เราพูดกันมาตั้งแต่แรก
ครับ
ว่ามันมีแดงสยามมันมีแดงสู้แล้วรวยมันมีแดง
อืม
hardcore
อืม
นะอย่างพวกแดง hardcore เนี่ยพี่เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้คิดเรื่องล้มล้างนะ
อืม
เพราะแดง hardcore หลายคนมาจากทหารนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าเขาไม่มีคิดเรื่องพวกนั้นหรอก
อืม
นะส่วนถ้าเกิดเป็นแดงสยามซึ่งเราก็รู้แล้วหนีออกไปนอกประเทศกันก็หลายคนแล้วติดคุกติดตารางก็มีแล้วกลุ่มนี้ต่างหากที่น่ากลัว
ครับ แต่ก็มีอดีตทหารบางคนแล้วก็เป็นนักการเมืองด้วย พูด โรมานอฟบ่อยๆจำได้ไหม
ได้
เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยใช่ไหม
นะใช่
พูดให้มันฉวัดเฉวียนไปเรื่อยๆและก็มีคนเขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยชอบตีวัวกระทบคราดไม่โจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์โดยตรงแต่โจมตีป๋าเปรมหรือบางทีพูดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ป๋าเปรมแต่ว่ามันสูงกว่านั้น
โจมตีพระเปรมแทน ฮะ อะไรอย่างเงี้ยหรือบอกไม่อยากจะเจรจากับอภิเษก อยากเจรจากับเจ้าของตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยคือคำพูดเหล่านี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะขอความกรุณาเถอะว่า
เนี่ย
พวกนักวิชาการทั้งหลายที่บอกอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงเนี่ยนะกรุณาไปพูดถึงคนที่เอามาก่อนนะ
และจริงๆแล้วชาวบ้านต้องรู้ทันไหมว่าบางคนสร้างภาพว่าจงรักภักดีอ้างว่าตัวเองได้เหรียญได้ยศถาบรรดาศักดิ์ อย่างนั้นอย่างนี้แต่เราดูพฤติกรรมแล้วไม่มั่นใจเนี่ยมีไหม
เคยเห็นนักกีฬาโอลิมปิกถูกยึดเหรียญไหม ก็แปลว่าคนที่ได้เหรียญโอลิมปิกก็ไม่ได้แปลว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องทุกคนสุดท้ายก็รู้ว่าโดบยา ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคนที่ได้เหรียญมาก็ไม่ได้แปลว่าคุณเองสะอาดบริสุทธิ์มันคุณมีวิธีการของคุณน่ะ
ครับ และในประวัติศาสตร์ชาติไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาเวลาเขาจะล้มราชวงศ์เนี่ยใครเป็นคนล้ม
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสมเด็จเจ้ามหานุ่นเจ้ามหานี่เจ้าพระยาคนนั้นเจ้าพระยาคนนี้ไม่ใช่เหรอ
ตกลงเวลาอ้างว่าสมเด็จเจ้าเราเคยได้เหรียญได้เป็นสมเด็จเจ้าพระยา
ไม่เกี่ยวเลย
ยังอย่าเพิ่งวางใจใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย นะอย่าลืมนะว่าเวลาที่เรามีปัญหาเราไปอ่านในประวัติศาสตร์นี่นะไม่เคยมีสามัญชนที่ไม่มีตำแหน่งแห่งหนนะในการที่จะลุกขึ้นมาล้มราชวงศ์
อยากจะให้ไปดู ผมมีคลิปวิดีโอคนหนึ่งว่าคุณทักษิณเคยพูดอะไรบ้างเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าอาจารย์จะคลายว่าอย่างไร
ลองดู ลองดูครับ
คนที่จะให้ผมออก จากตำแหน่งนายกได้ ไม่ต้องหลายคนเลยครับคนเดียวให้ออกได้เลย นั่นคือพระเจ้าอยู่หัวครับ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวกระซิบผม รับสั่งคำเดียวนะทักษิณออกเถอะ รับรองกราบพระบาทออกแน่นอนครับ
และเอะอะไรก็แหมนี่ หาว่าผม ไม่จงรักภักดีปะโถถ้านายกไม่จงรักภักดีแล้วผีที่ไหนจะจงรักภักดี
อาจารย์เสรีจะคลาย
นี่คือการดึงอย่างชัดเจน
นี่แหละตรงกับที่นายกอภิสิทธิ์พูดเลยว่าไม่ควรจะดึง
ถูก คือถ้าคุณจะออกหรือไม่ออกเนี่ยคุณเป็นนักการเมืองใช่ไหม คุณฟังเสียงประชาชน พระองค์ท่าน ไม่ทรงเกี่ยวข้องกับเรื่องที่คุณจะอยู่หรือคุณจะไป เพราะว่ามันมีการเลือกตั้ง แล้วคุณไปพูดทำไมว่าให้พระองค์มากระซิบข้างหูคุณ นี่ดึงชัดเจน
อันนี้ชัดเจนเลยนะครับนี่คือตัวอย่าง
ชัดเจน ใช่
แล้วครั้งนี้เนี่ยมีก็ตอนนี้ก็มีคนปล่อยข่าวลือ ว่าการปรองดองครั้งนี้ของนายกอภิสิทธิ์นั้นเนี่ยมันมีคำสั่งพิเศษ ชอบลือกันอย่างนี้การปล่อยข่าวอย่างนี้เป็นการดึงไหม
ดึงแน่นอนเพราะคำสั่งพิเศษก็ต้องแปลว่านายกไม่ได้ทำงานการเมืองลำพัง มีเจ้าของคำสั่งพิเศษอยู่เบื้องหลังการทำงานของนายก ซึ่งอันนี้ถ้าเปรียบไปจำไพ่3ใบนั้นได้ไหม นายกเป็นแค่แจ็ค และปราเปรมก็เป็นควีน
แล้วก็
และยังมีไพ่อีกใบหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องหมายปรัชนีสีเหลือง
คือพวกนี้เขาชอบพูดอะไรให้มันฉวัดเฉวียนเฉียด
คืออย่างที่บอกไงเจิมศักดิ์เราไปทำอะไรเขาในเชิงกฎหมายไม่ได้เพราะทุกอย่างมันเกิดจากการตีความ มันไม่ใช่เป็นหลักเป็นฐาน
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเราแค่เป็นวิญญูชนเนี่ยไม่ต้องรู้อะไรมากมายลักเราก็แปลออกว่าเขาพยายามจะพูดว่าอะไร